สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้บอกตรงๆเลยดีกว่าว่าต่ายเอารถที่สวยเอารถดีๆและราคาไม่แพง มาให้พี่ๆได้ชมได้ดูเผื่อพี่ๆท่านใดที่ตามหารถยนต์ในราคาประมาณ 300,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 6,000 บาทเนี่ย เรามีของแล้ว แล้วของนั้นต้องสวยของนั้นต้องดีพี่ วันนี้ต่ายมาทั้งทีของสวยของดี รถปีสวยๆเลยดีกว่ากับ Toyota Vios ปี 2014 จดทะเบียน 2014 นะพี่นะ ใช้คำว่าจดทะเบียน 2014 เหนืออื่นใดก่อนอื่นฝากด้วยพี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องต่าย MC99 YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิดนะครับพี่เพิ่มยอดเผื่อพี่ว่าเพื่อนเพื่อนพี่หรือพี่อยากได้รถจะได้เจอรถที่สวยรถดีๆแบบนี้ วันนี้มาแล้วมาใกล้ๆกันเลยนี่ Vios ทรงที่สวยคันนี้ที่มารีวิว เพราะว่า รถใช้งานมาน้อยมากนะครับ รถจดทะเบียน 2014 ไมล์ใช้มาแค่ 60,000 ประมาณ 2,000 โล 62,000 โลเองเกียร์ออโต้ตัว G ตัวท็อป เบาะหนังออโต้นะครับ ABS Airbag ทุกอย่างเต็ม มา เดี๋ยวเราชมภายในห้องเครื่องห้องโดยสาร รอบคันชมแล้วเห็นสภาพแล้วสีดำกริบถ้าหารถในราคา 300,000 บาทที่ได้รถปี 2014 กับ Toyota Vios 1,500 cc ครับผม เนี่ยแหละครับสภาพ รถสวยๆ รถดีๆ รถเนียนๆ กันเลยดีกว่านะครับ ในเครื่อง VVTi Toyota 4 สูบ 1,500 cc ระบบเบรก ABS ซ่อนอยู่หลังแบตเตอรี่หลังเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆ เราน้องๆ เราพยายามหาทุกอย่างเลย เครื่องเกียร์กล่องเรารับประกันอยู่แล้วนะครับที่นี่นะครับน็อตไม่มีถอดทุกอย่างเป๊ะ ขัดสีฉวีวรรณ อบน้ำยาฆ่าเชื้อให้พี่อีกสักนิด รับรองความปลอดภัยเป็นเลิศ รถใช้งานมาแค่ 60,000 โล เพราะฉะนั้นสบายๆพี่ไปอยู่กับพี่ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไร เพราะเราดูแลให้พี่ก่อนนะครับ ที่สำคัญฝากไว้ด้วยพี่ ติดตามช่องต่าย YouTube หรืออยากได้จริงๆ Vios คันนี้จดทะเบียน 2014 ราคา 300,000 บาทเนี่ย พี่โทรหาต่ายได้เลยนะครับ 094 556 1036 094 556 1036 เบอร์นี้ เบอร์ตรงต่าย add ไลน์ได้เพิ่มเพื่อนได้ที่สำคัญโทรปรึกษาเรื่องรถยนต์มือสองได้ด้วยไป move อีกหน่อยพี่ ตามกันมาอีกสักนิดพี่นะ ตัดหมอกไฟหน้า ABS Airbag แม็กลายโตโยต้ายางใหม่ ทุกอย่างพร้อมกระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าเชิญด้านในเลยครับ นั่นแหละนะเบาะหนัง 4 ตัวเลยดีกว่าโรงงานสวยๆแบบนี้พี่พวงมาลัยสวยๆนะ ในตัว G นั่นแหละกระจกเครื่องเล่นเครื่องเสียงเดิมทั้งหมดนะครับลำโพงไม่มีแตกไม่มีซ่านะครับ เพราะเราจะดูแลให้พี่ก่อนเสมอนะครับพร้อมด้วยน้ำมันอีกประมาณ1ถังที่พี่จะได้รับกันไปทุกวันนี้นะครับ ซื้อรถที่เราภาษีขาดพรบขาดต่ายจัดการให้พี่หมดนะครับ ในราคา 300,000 บาทเนี่ยแหละรถจดทะเบียน 2014 ต่ายฝากไว้ด้วยพี่ ถ้าพี่อยากได้รถสวยอยากได้รถดี รถปีเนี่ยจดมาปี 2014 ที่ได้แน่นอนนะครับ ในราคา 300,000 บาทแบบนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 ถึง 6,000 บาท กรณีจะดาวไม่ดาวอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่ดาวเลยก็จะผ่อนอยู่ประมาณที่ต่ายบอกไปคร่าวๆนะครับ ฝากไว้ด้วยพี่อยากได้รถสวยอยากได้รถดีพี่ถึงต่าย MC สักนิดพี่เปิด 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นเปิดทุกวัน หรือแนะนำโทรเข้ามาก่อนก็ได้ว่าจะเข้ามาหรือเข้ามาแล้วก็ร้อนเอิ้นร้อนเรียกหาต่ายได้พร้อมรับใช้พร้อมบริการพี่ๆฝากไว้เลยพี่โตโยต้า 2014 300,000 บาทคันนี้สวยๆตัว G Auto สีดำนะครับ S Black พร้อม ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดพี่ที่ต่าย MC ครับผม สวัสดีครับ